ผมว่าแล้ว อันที่แม่ตัดไม่ตรงกันนี่เองผมว่าแล้ว
อะไรอ่ะ
อันอันที่แม่บอกว่าตัดไม่เท่ากันเลยต้องขยับนะ
แล้วก็ต้องรู้ว่าอะไรอ่ะ
Bah.
ช็อกโกแลต
ใช่เหรอ
อ้าว น้ำหอมแมงป่องผมว่า
น้ำหอมที่ไก่ต้องอยากได้
ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
เออ วันนี้ป๊าป๊าซื้ออะไรให้
เลโก้กล่องมาเริ่มเลย
อันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอ่าวางหัวคนได้เลยเป็นปึก
ไหน โอ้ชอบปะล่ะ
ชอบการ์ตูนสู้
โอ้โหรถแมคโคร รถไฟฝันในวัยเด็ก
ไม่ใช่มันเป็นรถรถตัก
รถตัก รถแมคใช่รถแมคโครปะ
น่าจะ ไม่มันตอบนี้
ไหนอันไหนของแม่
ของแม่ก็คืออันนี้
โอ้โห ตัวหอมสาวติดตรึม
น้ำหอม ไม่รู้
ไหนไม่รักให้
น่ารักให้อันนี้
อ๋อแล้วไหนซิวลินให้
Uh.
อันนี้
ชอบปะ
Ah.
อ๋อ
ที่มันเป็นเวลาไง ที่เขาจะกด เนี่ย
ตึ๊ด
อ่า
ไม่รู้ ค่อยไปเล่นพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกัน
อ่า เดี๋ยวไปเล่นด้วยกัน
นอนหลับก่อนรอมีก่อน
ตอนนี้ไปนอนหลับได้แล้วครับ
อันนี้อ่านว่าอะไรอะ
หืม
ไก่โต้งเหรอ
เออฮะ ใช่ ของไก่โต้ง
เขารู้ได้ไงว่าไก่โต้งเขียนอย่างนี้
เขาไม่ได้เขียนอย่างนั้นหรอก ไหวไหม อันเนี้ยยกให้ป๊าป๊านะช็อกโกแลตอ่ะ
เออ ยกให้ป๊าป๊า
Hmm.
ป๊าป๊าชอบ ไปยก
ไปละ
เอาขยะไปทิ้งก่อนนี่นี่ขยะทิ้งให้หมด
อันนี้เก็บไว้
อือหือ
ใช้ได้อยู่เอาเก็บไว้ไหนอะ
เดี๋ยวแม่เก็บเองอันนี้นั่นอะโอ้โห ได้ของขวัญเพียบเลยอ่ะเออของแม่ก็ได้เหมือนกัน นี่
Wah.
อันนี้ของแม่
เขาทำให้นั้นอะ
อือฮะ ของแม่
บอกว่าเอาอะไรขึ้นไปก่อน
อันนี้แม่รู้ว่าคือน้ำหอมที่แม่อยากได้แม่ไปยืนดูหลายรอบแล้ว
มันมันดับ
น่ารักที่สุดอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันแตกว่ะ
I'm not playing this evening, huh? Play tomorrow.
อ่ะฮะ รู้ไหมป๊าป๊าพูดอะไร
บอกว่าให้ไปต่อต่อตอนเช้าหรืออะไรนี่แหละ
เออป๊าป๊าบอกว่าต่อพรุ่งนี้ไม่ใช่ต่อคืนนี้
ใช่
ไม่ใช่คืนนี้ไม่หลับไม่นอนมาต่อเลโก้ ไม่เอา
ใช่ โอเค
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 อ่าฮะ
โอ้โหใช้ได้ก่อน
เอาไปขึ้นไป
ยังไม่หมดดูยังเหลือเยอะ เดี๋ยวไฟแบบ.